ขอเชิญรับชมรับฟังได้ ณ บัดนี้
ค่ะ ทุกอย่างประกอบกันหมดนะคะ ทั้งการแสดงทั้งกองเชียร์ค่ะ
พี่น้องเอ้ย
เลย
บุญกุ้มใหญ่ ผ้าไหมบึงบูรพ์บ้านเฮาปีนี้พี่น้องครับ สีสันลีลาของสาวงาม ส้มตำลีลาปลาร้าสุกชุดแรก ทำการแสดงแล้ว ณ บัดนี้ เฮ้ย
ยาว
มาในจังหวะโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะครับพี่น้อง เฮ้ย เฮ้ย ดูจากชุดการแต่งเนื้อแต่งตัวแล้วบ่ธรรมดาเสียเหลือเกิน สาวงามบนเวทีมานี่ เป็นทีมจากโรงพยาบาลบึงบูรพ์ส่งเข้าประกวด อายุอานามบ่ต้องถามหาครับพี่น้อง 18 ลงทั้งนั้นเลย บ่ต่ำกว่า 18 ปี บ่เกิน 20 ปี เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ ไม่มีกั๊ก
จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง
บอกเลย
มีทั้งท่านสารวัตรกำนัน ทั้งท่านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน อสม. ผสมผสานบูรณาการความสวยสดงดงาม ความสามารถ การแสดงออกถึงบทบาทลีลาการแสดง ก่อนสิไปตำส้ม ส้มตำ เฮ้ย ม่วนนำกันเอากองเชียร์ ขอเสียงกองเชียร์หน่อยครับ ขอเสียงกองเชียร์หน่อย ดังๆ เด้อ กองเชียร์นี่คะแนนหลายอยู่เด้อ กองเชียร์นี่
วันนี้นะคะ ทีมที่ 1 ชื่อมาทีมส้มตำที่ว่าเด็ดยังไม่เผ็ดเท่าเรา อสม.
ส้มตำที่ว่าเด็ดยังไม่เผ็ดเท่าเรา ทีม อสม. โรงพยาบาลบึงบูรพ์ครับ
ค่ะ ผู้ดูแลค่ะ ผู้ดูแลนะคะ ฝึกสอนนางสาวชิพวรรณ ชัยพันนาค่ะ นางปณิตา บุญปัญญา
สาวงามห้าท่านประกอบด้วย
นางสาวธวัชรัตน์ นนท์ศิลาค่ะ นางสาวศิลาภา นนท์ศิลา นางรุ่งฤดี ไพพงศ์ นางสาวนงนุช ยางาม และนางสุรานี แสงทองค่ะ สุดยอดอีหลีนะคะ แต่ละท่าน มีเท่าไหร่ใส่ให้เต็มที่เลยค่ะ เขาบ่ได้ตัดสินแต่อันบักตำบักหุ่งเด้อ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
เรียกได้ว่าทีมแรกแหกหมาน
ทีมแรกแหกหมาน
จัดหนักจัดเต็มครับพี่น้อง ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ บุญกุ้มข้าวใหญ่ในวันนี้วันที่ 3 แล้ว สีสันแห่งความสุขสนุกสนานภาคเช้า แอโรบิกไลน์แดนซ์ โอ้ ลูกหลานเยาวชนของเราครับ
รุ่นเล็กก็ใช่ย่อย รุ่นใหญ่นี่ไม่ต้องพูดถึง
รุ่นใหญ่ไม่ต้องพลาด เฮ้ย เอาละครับ บาดพี่น้อง บทบาท
เจ้าที่แขว LED โอ้ย บ่ธรรมดา
บอกเลยนะคะ คณะกรรมการทั้งสามท่านของเรากุมขมับแล้วนะคะ
แน่นอนอยู่แล้ว ถึงจะมีแค่สี่ทีม แต่มีแต่ทีมแบบชนิดคุณภาพ
คุณภาพคับแก้วจริงๆ ค่ะ
คับแก้วล้นครก
โอ้โห
เต็มครกเต็มสาก
เต็มครกเต็มสากนะ เขาไม่ได้วัดความใหญ่ของสากเด้มึง คือว่าเขามา
ไม่เป็นอุป ไม่ได้ คะแนนไม่ได้อยู่ที่ขนาดของสาก
ไม่ได้อยู่ขนาดเนาะ
เน้นเต้นไม่เน้นตำ
เน้นตำ เน้นตำ ไม่ได้
อยู่ที่บทบาทการแสดงลีลากัน
ลีลา ลีลา
ลีลา ลีลา ตอนนี้ครับ คะแนนลีลา ความสนุกสนาน ความสวยงามของชุด จัดออกมาให้เต็มที่ ยิ้ม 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 ทีมแรกขึ้นมาครับ ก็ทำให้สามทีมที่เหลือนี่หนักอกหนักใจแล้วนะครับ
โอ้ย ลีลาบ่มีหัก เพิ่นว่าลีลาบ่มีหัก 20 คะแนนนะครับ ลีลา
ลีลาเต็ม
ผอ.ครับ ครับ ประวัติของการโชว์ส้มตำลีลานี่เคยมีประวัติศาสตร์ครกแตกมาแล้วนะครับ
ภูมิใจแทนพ่อบ้าน
ลีลาสุดยอดสุดเสด็จญาติมาก ครกแตกก็มีมาแล้วนะพี่น้อง ตีลังกาตำครกก็มีมาแล้ว
โดนตะเว็นส่องแสง ยังแต่อายแต่เช้า
ขออนุญาตนะครับ ประชาสัมพันธ์รถนะครับ เจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ รถยนต์ที่อยู่จอดอยู่บริเวณที่ท้ายสนามนะครับ หน้าห้องสมุดประชาชนครับ ช่วยไปเคลื่อนรถท่านออก ตอนนี้รถเวที
หมอลำมาแล้ว ไปลงท่งลงท่า คือละไปละนา
ไปแล้วครับ นั่งตำของเราครับ นั่งตำของเราครับ
อย่าลืมเด้อกาตา
เอาละครับ
ไว้คนไว้แทงปานนอนแนกมัน
เลยนะคะ บึงบูรไม่แพ้ใคร
เรามีเวลาเท่าไหร่นะ เวลาที่กำหนด
งัด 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 งัด
เอา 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 นี่ ท่าตำรอดขานี่แหม
เวลาที่กำหนดให้นะคะ ไม่ต่ำกว่า 10 นาที แต่ไม่เกิน 15 นาทีค่ะ
โอเค
10 ถึง 15 นาที มีไผฉีดครกแตกบ่นอ
เร้าใจในเวลา 10 ถึง 15 นาทีครับพี่น้อง
ใช่ค่ะ
บันทึกภาพให้เยอะๆ ไลฟ์สดเยอะๆ พี่น้อง ส่งไปให้เพื่อนพ้องน้องพี่ของเราได้ชมด้วยนะครับ อยู่ต่างประเทศก็ดีนะครับ บ้านเรากว้างขวางไปไกลครับพี่น้อง ขอบคุณท่านพี่พงษ์พัฒน์นะครับ สื่อมวลชนของเรา
ช่วยกันแชร์ไปเยอะๆ นะคะ วันนี้ ของเรามีงานใหญ่ค่ะ
โลกยุคนี้แล้วเนาะ ออนไลน์ทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
ช่วยกันแชร์ ช่วยกันชมครับพี่น้อง
แอวหวาน
แอวหวานเนาะ
แอวหวานค่ะ
ไม่เกี่ยวกับเอวเล็กเอวใหญ่
สิชวนเจ้าไป
ยิ่งใหญ่ยิ่งหวาน จัดออกเลย แอวหวาน
แอวหวาน
เจ้าแอวหวานบ่ แอวเจ้าหวานบ่
ตาเสียมน้อยไว้ก้นไว้แทงปางนอนแนงมันอาจสิเกิดอยู่
ดูส้มตำลีลา เอ้า
งัดทั้งงัดทั้งงัด งัดทั้งงัด
เอ้า เอ้า เบิ่งแอวแม่ค่ะ ตำส้มตำมานี่ เอ้า
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
งัดทั้งงัดทั้งงัดทั้งงัด
ผู้สาวบ้านไหนนี่ งัดดีแท้ จัดออก จ้างไปงัดต่อได้บ่นี่
เจ้าแฮงสิให้แสดงจังใดที่อ้ายชวนไปหาหน่อไม้ก็พอดีใกล้ได้แยง หากเจ้าบ่มีไผทอ หน้าบ่หล่อแต่ฮักหลาย คันเจ้าบ่มีทางไป ไปหาหน่อไม้นำอ้ายแน่
มีความตั้งจิตตั้งใจอย่างยิ่ง ที่จะเก็บทุกรายละเอียดเลย
คณะกรรมการของเราขมวดคิ้วด้วยนะคะ
เอา
หนักใจมาก ขมวดคิ้ว
งัดทั้งงัดทั้งงัด
คนเก่งกับบ่ไหว คนตำกับลีลาดีครับ สุดยอดอีหลี
เอาละครับ
โอ้ย มีน้องตำครับ
เอาละ ตอนนี้ ขอเสียงปรบมือดังๆ ให้กับทีม
ส้มตำลีลา อสม. โรงพยาบาลบึง
ตบลงไปแล้วนะคะ
นี่แค่ชุดแรกนะเนี่ยยังขนาดนี้
โอ้ย
โอ้ ขอบพระคุณนะคะ
ส้มตำที่ว่าเผ็ดยังไม่เด็ดเท่า
เชิญไปเชียร์ส้มตำเลยครับทีนี้
เพิ่นสมชื่อเพิ่น ตอนนี้นะคะ ส้มตำก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวทางทีมงานจะได้นำไปให้คณะกรรมการชิมรสชาติด้วยนะคะ
นอกจากจะตำแซ่บสะอาดปลอดภัย ไร้พยาธิ เราก็ยังจะต้องโชว์ความสวยงามด้านพาเรียงอีกนะครับ
ใช่ ใช่
รสชาติก็ต้องอร่อยนะครับ ถูกใจคณะกรรมการ
ทั้งสามท่านด้วย
ใช่ครับ
สามจาน
ที่สำคัญวันนี้ปลาร้าสุกเท่านั้นนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ลดการเกิดพยาธิใบไม้ในตับ
ใช่
แล้วก็มะเร็งท่อน้ำดีนะครับ
เป็นการส่งเสริมพฤติกรรมสุขภาพให้พี่น้องผู้มีเกียรติของเรา
ค่ะ ขออนุญาตถ่ายภาพ ตรงนั้นถ่ายได้อยู่เนาะ